สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องMy wasanใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่องMy wasanโดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้3ตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค4ภาค5เลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับหัวอยู่เฮ้าหลับตาอีกครั้งแต่มือขวาของเขายังคงจับมือซ้ายของหวังตงเอ๋อทุกคนหลับตาลงทีละคนและพวกเขาใช้โอกาสนี้เพื่อเตรียมจิตใจให้พร้อมเพื่อที่พวกเขาจะรักษาสภาพสูงสุดและเข้าสู่การต่อสู้ในสภาพที่ดีที่สุดรอบต่อมาเป็นการประลองความเป็นและความตายสำหรับพวกเขาและการก้าวพลาดเพียงครั้งเดียวอาจนำไปสู่การบาดเจ็บและอาจถึงขั้นเสียชีวิต โชคดีที่วิศวกรวิญญาณผู้ทรงพลังคนนั้นเข้ามาเป็นผู้ตัดสินดังนั้นรอบนี้จึงปลอดภัยกว่าอย่างอื่นมากเกิดความโกลาหลไปทั่วสนามพลเมืองและครอบครัวของชนชั้นสูงต่างก็คุยกันเรื่องต่างๆกันเองบรรดาผู้ที่คุ้นเคยกับกฎการแข่งขันมากกว่าเดิมคาดว่าทัวร์นาเมนต์จะสงบลงเล็กน้อยหลังจากช่วงการคัดออกในขั้นต้นสิ้นสุดลงและการแข่งขันดำเนินไปสู่รอบแบ่งกลุ่มเพราะท้ายที่สุดรอบแบ่งกลุ่มไม่ได้ตัดสินผู้ชนะและผู้แพ้ในขั้นสุดท้ายโดยตรงการสะสมแต้มสำคัญที่สุดแต่ละทีมจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้หรือไม่แต่การพ่ายแพ้ครั้งเดียวไม่ได้หมายความว่าทีมจะถูกกำจัดทันที ใครจะคิดว่ารอบแบ่งกลุ่มที่พวกเขาไม่คิดว่าจะเข้มข้นเกินไปนั้นช่างยิ่งใหญ่เหลือเกินและนี่เป็นเพียงรอบแรกเท่านั้น ไม่มีใครเคยได้ยินเกี่ยวกับสำนักถังมาก่อนและพวกเขาก็ต่อต้านโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราในจักรวรรดิของพวกเขาสำนักถัง ลงเอยด้วยการฆ่า3คนติดต่อกันมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หัวใจของผู้ชมอยู่กับทีมของโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราแต่การโจมตีที่น่าอับอายต่อหวังตงเอ๋อก่อนหน้านี้ทำให้ผู้ชมส่งเสียงเชียร์อย่างเงียบเชียบกว่าเมื่อก่อน นั่นเป็นการโจมตีที่ต่ำและน่าขายหน้าเกินไป นอกจากนี้ยังเป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้ชมส่วนใหญ่ไม่รู้สึกแย่หรือสงสารโจชิงฮาว หลังจากที่หัวของเขาระเบิดจากการโจมตีอันน่าเกรงขามของหัวอยู่เฮาไม่มีใครคาดหวังว่าสำนักถังจะมีชัยชนะอย่างถล่มทลายเช่นนั้นพวกที่ชอบเล่นการพนันอดไม่ได้ที่จะรู้สึกโชคดีที่จักรวรรดิของตนห้ามเล่นการพนันไม่อย่างนั้นพวกเขาอาจจะสูญเสียทุกอย่างที่มีในรอบนี้ มันเป็นความจริงหากสำนักถังเอาชนะทีมของโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราได้มันจะเป็นความผิดหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่เริ่มทัวร์นาเมนต์นี้ทุกคนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกถึงความหวังสำหรับการต่อสู้แบบกลุ่มที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นพวกเขาหวังโดยธรรมชาติว่าโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราจะได้รับชัยชนะแต่การสูญเสีย3ครั้งติดต่อกันก่อนหน้านั้นสั่นคลอนความมั่นใจและศรัทธาของพวกเขา ผู้เข้าร่วม2คนแรกของสำนักถังเป็นถึงจักรพรรดิวิญญาณ6วงแหวนจริงๆ สำหรับพลเมืองส่วนใหญ่แล้วจักรพรรดิวิญญาณได้รับการพิจารณาว่าเป็นคนที่ไม่สามารถโจมตีได้และมีเกียรติอย่างสูงซึ่งไม่มีใครสามารถเข้าถึงได้พื้นเวทีการแข่งขันได้รับการซ่อมแซมอย่างรวดเร็วไม่มีเวลาติดตั้งแผ่นโลหะใหม่แต่อย่างน้อยก็ไม่มีผลกับทัวร์นาเมนต์ขึ้นเวทีกันได้แล้วทุกคนเจิ้งจ้านประกาศด้วยเสียงลึก หวังตงเอ๋อเป็นคนแรกที่ลุกขึ้นยืนเธอเดินตามหลังหัวอยู่เฮ้าขณะที่เธอค่อยๆผลักรถเข็นของเขาไปข้างหน้า คนอื่นไม่เดินแซงพวกเขาและเดินตามหลังสิ่งนี้มากเกินพอที่จะพิสูจน์สถานะของหัวอยู่เฮ้าในฐานะหัวหน้าทีม ในอีกด้านหนึ่งสมาชิก4คนที่เหลืออยู่ของโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราลุกขึ้นยืนและกระโดดขึ้นไปบนเวทีทีละคนเซลหงเฉินยังคงสวมชุดที่ดูเคร่งขรึมและร้ายกาจและเขาก็เดินไปข้างหน้าคนอื่นๆขณะที่เขาจ้องมองหัวอยู่เฮ้าในระยะไกล หมัดของเซลหงเฉินกำแน่นราวกับว่าเขากำลังจะกลืนหัวอยู่เฮ้า รอบนี้คือ7-4และบรรดาผู้ที่คุ้นเคยกับสมาชิกในทีมของสำนักถังเข้าใจดีว่าสำนักถังมีความได้เปรียบเหนือคู่ต่อสู้ของพวกเขาอย่างแท้จริงเว้นแต่จะมีสถานการณ์พิเศษเกิดขึ้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่โรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราจะเปลี่ยนตารางนี่เป็นข้อดีของการฆ่าคู่ต่อสู้ในการแข่งขันในรอบคัดออกแบบตัวต่อตัวเพราะมันไม่ยากเลยที่จะเห็นว่าทีมจะต้องได้รับแรงกดดันมากเพียงใดโดยมีคนน้อยกว่า3คนเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดขึ้นในขณะนั้นเซลหงเฉินยกมือขึ้นและพูดว่าท่านผู้ตัดสินเรายอมรับความพ่ายแพ้ในการต่อสู้แบบทีม เจิ้งจ้านตกตะลึงชั่วครู่และเขาถามอีกครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าเจ้ากำลังพูดว่าโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทรายอมรับความพ่ายแพ้ในการต่อสู้แบบทีมซึ่งหมายความว่าพวกเจ้าแพ้ในรอบนี้ทั้งหมด ใช่ เซลหงเฉินกัดฟันในขณะที่เขาพยักหน้าอย่างหนัก ดวงตาของหัวอยู่เห้าเป็นประกายเมื่อเขานั่งในรถเข็นของเขาดวงตาของเขาหลีลงในขณะที่เขาจ้องไปที่เซลหงเฉินและมือขวาของเขาจับที่เท้าแขนของเก้าอี้รถเข็นแน่นโดยไม่รู้ตัวเจิ้งจ้านหยุดชั่วคราวในขณะที่เขาจ้องเข้าไปในดวงตาของเซลหงเฉินเขาลดเสียงลงและพูดว่าเอาละโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทรายอมรับความพ่ายแพ้ในการต่อสู้แบบทีมสำนักถังได้รับชัยชนะในรอบนี้ เจิ้งจ้านเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์ที่มีวงแหวน9วงและเสียงของเขาดังไปทางทุกมุมของเวทีเพื่อให้ทุกคนในกลุ่มผู้ชมได้ยินทำให้เกิดความโกลาหลขึ้นทันทีในพื้นที่ที่นั่ง VIP ซูเทียนหลานก็ตกตะลึงเช่นกันจิงหงเฉินคิดว่าซูเทียนหลานกำลังจะระเบิดด้วยความโกรธแต่ใบหน้าของซูเทียนหลานก็ยิ้มออกมา เขารู้ว่าเมื่อใดควรก้มตัวและเมื่อใดควรโจมตีหรือตั้งรับไม่เร็วท่านผู้นำสาราหงเฉินหลานชายของท่านพัฒนาขึ้นมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และเขาก็ไม่เอาแต่ใจและบ้าพลังอีกต่อไปแล้วจิงหงเฉินก้มศีรษะและหัวเราะเขาทำให้จักรวรรดิอับอายขายหน้าฝ่าบาทโปรดลงโทษเขาด้วย ซูเทียนหลานยิ้มและพูดว่ารอบแบ่งกลุ่มเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นและรอบนี้ยังไม่จบผลลัพธ์สุดท้ายยังไม่ถูกเปิดเผยดังนั้นไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าเขาทำให้เราอับอายหรือไม่นอกจากนี้ข้าแน่ใจว่าเขาจะได้เรียนบทเรียนนี้และเขาจะไม่ทำผิดซ้ำซากในรอบต่อไป อย่างไรก็ตามสำนักถังค่อนข้างน่าสนใจและดูเหมือนมีพลังมากจักรพรรดิอาจารย์ความสามารถที่หัวอยู่ห้าวใช้ก่อนหน้านี้คืออะไร จักรพรรดิอาจารย์ที่นั่งอยู่ด้านหนึ่งของเขาและเขาก็สวมชุดสีดำตั้งแต่หัวจรดเท้า เขาลดเสียงลงและพูดว่าข้าเชื่อว่ามันเป็นการโจมตีประเภทจิตวิญญาณวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาเป็นดวงตาคู่หนึ่งแต่ตาที่สามนั้นน่าจะมาจากการกลายพันธุ์บางอย่างและมันน่าจะคล้ายกับการปลุกวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่สองของสำนักกายา สิ่งนี้ทำให้เขาสามารถพัฒนาพลังจิตวิญญาณที่น่าเกรงขามได้ ทักษะวิญญาณนั้นทรงพลังอย่างเหลือเชื่อและข้าเกรงว่าไม่มีใครเทียบได้กับเขาและสามารถต้านทานการโจมตีนั้นได้มันจะต้องใช้เครื่องมือพิเศษวิญญาณหรือทักษะวิญญาณที่ออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อตอบโต้ทักษะวิญญาณนั้นหากใครต้องการจัดการกับมันข้าเชื่อว่าท่านผู้นำศาลาค่อนข้างเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นข้าเชื่อว่าหลานชายของท่านผู้นำศาลาเลือกที่จะถอนตัวชั่วคราวเพราะเขาไม่พบวิธีการจัดการกับทักษะนั้นและเขาปรารถนาที่จะรักษาความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของทีมไว้เพื่อที่พวกเขาจะได้ไปต่อในรอบต่อๆไป จะมีโอกาสแก้แค้นอีกครั้งเสมอจิงหงเฉินพยักหน้าการแสดงออกของเขาดูดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากด้วยการยืนยันของจักรพรรดิอาจารย์ บริเวณที่นั่ง VIP สงบและเยือกเย็นแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าผู้ชมจะมีความสงบเหมือนกันการยอมแพ้โดยไม่มีการต่อสู้เป็นการกระทำที่ขี้ขลาดในสายตาของพวกเขาและทีมที่เป็นตัวแทนของศักดิ์ศรีของจักรวรรดิก็ยอมแพ้เช่นนั้นเสียงตะโกนและสาปแช่งดังก้องไปทั่วเวทีและพลเมืองที่หุนหันพลันแล่นจะวิ่งไปข้างหน้าถ้าไม่มีทหารคอยคุ้มกันอยู่รอบๆเซียวหงเฉินเหลือบมองไปทางหัวอยู่ห้าวอย่างเย็นชาหลังจากยอมแพ้ก่อนที่จะกระโดดลงจากเวทีการแข่งขันพร้อมกับน้องสาวของเขาและเพื่อนที่เหลืออีก2คนของเขาไม่มีคำพูดใดๆจากพวกเขาหัวอยู่ห้าวหลับตาลงและพูดขึ้นว่าโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทรา จะรับมือได้ยากขึ้นมากในตอนนี้ ซูชานชิขมวดคิ้วและพูดว่าข้าต้องการใช้โอกาสนี้เพื่อทำลายพวกเขาให้ได้ไม่คิดว่าพวกเขาจะกลัวขนาดนี้ เจียงหนานๆส่ายหัวและพูดว่าข้าไม่คิดว่าพวกเขากลัว ดูดวงตาของเซียวหงเฉินเจ้าเห็นความกลัวบ้างไหม เราจะไม่ได้รับบาดเจ็บอย่างแน่นอนแม้ว่าเราจะพบกับพวกเขาแบบตัวต่อตัวและเอาชนะพวกเขาในการต่อสู้แบบกลุ่มเราพัฒนาขึ้นตั้งแต่เมื่อ5ปีที่แล้วแต่ข้าแน่ใจว่าคู่ต่อสู้ของเราก็พัฒนาขึ้นเช่นกันอย่าลืมว่าพี่น้องสองคนนั้นเป็นราชาวิญญาณเมื่อ5ปีที่แล้ว เซียวหงเฉินพูดขึ้นว่า ทีมสำรองของโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราจะต้องไม่อ่อนแอแน่นอนแม้ว่าเราจะชนะในรอบนี้แต่เราไม่ได้ทำอะไรมากเพื่อลดความแข็งแกร่งโดยรวมของพวกเขา ไปกันเถอะหัวอยู่ห้าวกาว ทุกคนลงจากเวทีการแข่งขันทันใดนั้นสีหน้าของพวกเขาก็ผ่อนคลายลงมากกว่าเดิมมาก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเขายังคงสามารถเอาชนะโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราต่อหน้าฝูงชนของจักรวรรดิตะวันจันทราพวกเขาเชื่อว่าชื่อของสำนักถังจะดังก้องไปทั่วทุกครัวเรือนในจักรวรรดิตะวันจันทรา แน่นอนว่าทีมอื่นๆก็จะเริ่มให้ความสำคัญกับพวกเขามากขึ้นเช่นกันหัวอยู่เฮ้าเสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหลังพวกเขาขณะที่พวกเขากำลังจะมุ่งหน้ากลับไปที่โรงแรมหมิงเย่และมีคนมาขวางทางพวกเขา หัวอยู่เฮ้าตกตะลึงชั่วขณะเมื่อเขาเห็นบุคคลนี้ เจ้ามีอะไรไหมชิวเอ๋อหวังชิวเอ๋อหัวหน้าทีมของโรงเรียนซือไดเคอร์เป็นคนเรียกพวกเขา หวังชิวเอ๋อลดเสียงของเธอลงและพูดว่า โรงเรียนซือไดเคอร์ไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าเราจะต้องเอาชนะพวกมันให้ได้เหมือนกันแน่นอนว่าเธอรู้ดีว่าทำไมสำนักถังจึงตัดสินใจที่จะทุ่มสุดตัวในรอบนี้ น้ำเสียงของเธอฟังดูแข็งกระด้างและเย็นชา แต่ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยเจตนาที่ไม่ย่อท้อ หัวอยู่เฮ้ายังคงอยู่ภายใต้มนต์สะกดของเขาดังนั้นการแสดงออกของเขาจึงทำได้เพียงเย็นชาในขณะที่เขาพูดอย่างชัดเจนว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะช่วยพวกเจ้าและเราก็แค่ช่วยตัวเองเท่านั้นเราชนะในรอบแรกและขอให้พวกเจ้าโชคดีหวังชิวเอ๋อบ่นอย่างเย็นชาขณะที่เธอหันหลังกลับและจากไป ไม่มีใครเห็นมันแต่เธอก็กัดริมฝีปากสีดอกกุหลาบของเธอเมื่อเธอหันหลังกลับและดวงตาของเธอก็ว่างเปล่า จู่ๆก็มีความคิดผุดขึ้นในใจของเธอ เขาทำเพื่อข้าอย่างนั้นเหรอ รอบแบ่งกลุ่มยังคงดำเนินต่อไป แต่สำนักถังและทีมของโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราต่างก็ตัดสินใจออกจากพื้นที่ไปทันทีทุกคนกลับไปที่ห้องพักของตนเพื่อพักผ่อนเมื่อกลับถึงโรงแรมแล้วหัวอยู่เฮ้าตามหวังตงเอ๋อกลับไปที่ห้องของพวกเขา หัวอยู่เฮ้าก็พูดขึ้นมาทันทีว่า ถอดเสื้อผ้าของเจ้าออก หวังตงเอ๋อตกตะลึงชั่วขณะแต่เธอก็หายดีและเข้าใจว่าเขาต้องการเห็นอาการบาดเจ็บของเธอแต่เธอยังคงทำหน้าบึ้งและพูดว่า อยู่เฮ้าเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้คาถาเย็นชานั้นอีกต่อไป ข้าไม่ชอบเจ้าที่เป็นแบบนี้ มุมปากของหัวยูเฮากระตุก เจ้าคิดว่าข้าจะมีความสามารถในการควบคุมการต่อสู้ของเจ้า ถ้าข้าไม่ใช้ความสามารถนี้หรือไม่ ข้าไม่ได้พูดไปก่อนหน้านี้เหรอ แต่ความจริงก็คือวันนี้เราอาจไม่ได้ชนะการต่อสู้แบบกลุ่ม ถ้าข้าจำไม่ผิด ความสามารถของเซลล์หงเฉินได้ก้าวข้ามไปอีกระดับหนึ่ง ข้าศึกษาการไหลเวียนโลหิตของเขา และพลังวิญญาณของเขาสั่นคลอนอย่างใกล้ชิดก่อนหน้านี้ และข้าเชื่อว่าการตัดสินใจของข้าถูกต้อง หวังตงเอ๋อตกตะลึง เจ้ากำลังพูดว่าเขาเป็นแล้วใช่ไหม เป็นไปได้ยังไง เขาอายุแค่ 20 ปีเท่านั้น หัวยูเฮาตอบว่า อย่าลืมว่าสาราคุณธรรมอันเลื่องชื่อนั้นร่ำรวยมาก และพวกเขาไม่ได้ขาดแคลนทรัพยากรใดๆ เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ใช้สมุนไพรและยาที่แปลกใหม่เพื่อบังคับให้ถึงระดับมหาปราชญ์วิญญาณ เมื่ออายุ 20 ปี นอกจากนี้พลังและความสามารถของเขามีต่อเครื่องมือวิญญาณนั้น ยากต่อการจัดการอย่างไม่น่าเชื่อ ข้ากังวลว่าทีมของโรงเรียนซือไหลเคอร์จะรับมือพวกเขาอย่างไร พวกเขาจะไม่มีวันยอมแพ้ในการต่อสู้กับโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทรา ด้วยผลงานของเราในวันนี้ และด้วยความรุ่งโรจน์ของโรงเรียนซือไหลเคอร์เป็นเดิมพัน พวกเขาจะเลือกต่อสู้จนจบอย่างไม่ต้องสงสัย แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ข้าอยากเห็น หวังตงเอ๋ออดคิดอยู่ครู่หนึ่งและกล่าวว่า เราได้ทำในสิ่งที่เราทำไปแล้ว อย่าคิดมาก หัวอยู่ห้าวเอียงศีรษะและพูดว่า มันยากมากสำหรับโรงเรียนซือไหลเคอร์ที่จะเอาชนะทีมของโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราโดยมีเซลล์หงเฉินและเหมยหงเฉินอยู่รอบๆ ทำไมเจ้ายังไม่ถอดเสื้อผ้าอีกล่ะ หวังตงเอ๋อหน้าแดงพูดขึ้นว่า เจ้ากำลังมองมาที่ข้าแบบนั้น ข้าจะถอดมันออกได้ยังไง ดวงตาของหัวอยู่ห้าวเย็นชาเช่นเคย หวังตงเอ๋อรู้สึกราวกับว่าเธอกำลังถูกพิจารณา และจ้องมองโดยดวงตาคู่นั้น และมันก็ไม่ได้รู้สึกดีเลย หัวอยู่ห้าวหัวเราะและพูดว่า ข้าจะหันหลังกลับ นอนลงบนเตียงหลังจากที่เจ้าถอดเสื้อผ้าแล้ว ข้าจะช่วยเจ้าตรวจร่างกาย มุมปากของหวังตงเอ๋อกระตุกและพูดขึ้นว่าคำพูดของเจ้าฟังดูแปลกมาก เจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้สัมผัสบริเวณที่ที่เจ้าไม่ควรสัมผัส อะแฮม ข้าเป็นคนแบบนั้นเหรอ หัวอยู่เห้าตอบอย่างใจเย็น หวังตงเอ๋อคำรามและโต้กลับ ใช่แล้วเจ้าเป็นคนแบบนั้นแหละ เธอใช้เวลา5 นาทีขณะที่หวังตงเอ๋อใช้เวลาของเธอและถอดเสื้อผ้าออกอย่างไม่เต็มใจ ก่อนที่เธอจะล้มตัวลงนอนบนเตียง และหัวอยู่เห้าก็เริ่มตรวจสอบอาการบาดเจ็บที่หลังของเธอ ความสามารถในการป้องกันของทักษะการครอบครองเทพธิดาแห่งแสงนั้นแข็งแกร่งมากแม้ว่ารังสีที่สลายตัวจะไม่มีธาตุของตนเองแต่ทักษะการครอบครองเทพธิดาแห่งแสงก็ทนต่อความรุนแรงของการโจมตีได้และหวังตงเอ๋อก็ประสบกับรอยถลอกและรอยขีดข่วนบนพื้นผิวเธอยังใช้ธาตุอันทรงพลังของแสงซึ่งหล่อเลี้ยงร่างกายของเธออย่างต่อเนื่องและช่วยให้เธอฟื้นตัวหัวอยู่เฮายังคงไม่มั่นใจแม้จะเห็นทั้งหมดนั้นเขาเจาะนิ้วของตนเองอย่างสุขุมในขณะที่ตรวจดูบาดแผลของเธอและเขาก็บีบเลือดบางส่วนลงบนบาดแผลของเธอ ชีวิตทองคำที่เขากินเข้าไป มีพลังงานชีวิตมหาศาลและถึงแม้จะเหลือเพียงเล็กน้อยเพราะเขาดูดซับมันอย่างต่อเนื่องแต่เขายังมีพลังงานชีวิตเหลือเฟือการฟื้นตัวของหวังตงเอ๋อเร็วขึ้นตามธรรมชาติเนื่องจากเลือดของเขาอยู่เฮ้าการแข่งขันวิศวกรวิญญาณแห่งเมืองรุ่งเรืองกำลังจะเกิดขึ้นในคืนพรุ่งนี้ใช่ไหมโชคดีที่เราอยู่คนละวันกับทัวร์นาเมนต์ของเรา หวังตงเอ๋อรู้สึกตื่นตระหนกและวิตกกังวลเล็กน้อยแม้ว่าความสัมพันธ์ของเธอกับหัวอยู่เฮ้าจะสงบลงมากแต่นี่เป็นครั้งแรกที่เธอเปิดเผยร่างกายที่เปลือยเปล่าของเธอต่อหน้าเขา หัวอยู่เฮ้ากำลังมองดูข้างหลังของเธอแต่เธอยังคงเป็นเด็กสาวบริสุทธิ์และมันก็น่าอายอย่างไม่น่าเชื่อเธอพยายามอย่างเต็มที่ที่จะพูดเรื่องอื่นๆเพื่อที่เธอจะได้หันเหความสนใจของตัวเองดวงตาของหัวอยู่เฮ้าหย่อนยานแล้วในตอนนี้เขารู้สึกปวดใจอย่างรุนแรงเมื่อเห็นบาดแผลทั้งสามบนหลังของหวังตงเอ๋อ แต่ถึงกระนั้นผิวที่เรียบเนียนของเธอส่วนโค้งของร่างกายของเธอเอวที่เรียวบางของเธอและบั้นท้ายที่บอบบางของเธอก็มีเสน่ห์และสวยงามมาก เขารู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขากำลังเชิญชวนให้เขาทำผิดพลาดไม่มีคาถาใดๆที่สามารถช่วยให้หัวอยู่เฮาเย็นลงได้ในเวลาเช่นนี้ เขาสูดหายใจเข้าลึกๆและมีพลังครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อที่เขาจะได้รักษาความสงบของเขาไว้ เขาต้องใช้ความพยายามอย่างมากก่อนที่นิ้วที่สั่นเทาของเขาจะสามารถทาเลือดบางส่วนของเขาลงบนบาดแผลทั้งสามของหวังตงเอ๋อ เจ้ากำลังทำอะไรอยู่อยู่เฮาทำไมบาดแผลของข้าจึงรู้สึกคันมากหวังตงเอ๋อก็ขยับร่างกายของเธออย่างละเอียด หัวอยู่เฮารู้สึกว่าร่างกายของเขาแข็งขึ้นเมื่อหวังตงเอ๋อขยับตำแหน่งของเธอครึ่งวงกลมสองวงที่ถูกบีบออกมาจากใต้หน้าอกของเธอเข้าไปในมุมมองของเขา นี่สัดส่วนนั้นดีมากแม้ว่าเธอจะไม่สามารถเปรียบเทียบกับเสี่ยวเถาได้แต่เธอก็ไม่ห่างไกลมากนัก ทำไมเจ้าไม่พูดอยู่เฮา หวังตงเอ๋อหันกลับมามองเขาและเธอก็บังเอิญสบตาเขาซึ่งจับจ้องอยู่ที่ใดที่หนึ่งเธออุทานด้วยความตกใจ และรีบดึงผ้าห่มขึ้นเพื่อคลุมร่างกายของเธอทันทีแล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งโยนหมอนใส่เขา มองอะไรไอ้บ้า หัวอยู่เฮาไม่ได้เตรียมอะไรเลยและหมอนเกือบจะทำให้เขามึนหัวอย่างไรก็ตามเขายังคงเยือกเย็นอยู่เพราะมนต์สะกดและเขาก็ตอบอย่างใจเย็นว่าข้ากำลังจ้องมองสิ่งที่สวยงามที่สุดในโลกหวังตงเอ๋อโผล่หัวออกมาจากใต้ผ้าห่มและพูดอย่างโกรธเคืองว่าพวกเขาดูดีไหม หัวอยู่เฮาฟังดูจริงจังมากในขณะที่เขาตอบว่าใช่พวกเขาดูดีมาก หวังตงเอ๋อบ่นอย่างขุ่นเคืองและกล่าวว่าวันนี้เจ้าต้องนอนอยู่บนพื้นเพื่อเป็นการลงโทษ ร่างกายของหัวอยู่เฮาสั่นสะท้านในทันใด และใบหน้าของเขาก็ซีดอย่างน่ากลัว ในขณะที่ศีรษะของเขาเอียงกลับไปในแนวทะแยงมุมบนรถเข็นของเขา แล้วพูดขึ้นว่า ข้าใช้พลังงานวิญญาณมากเกินไป ข้ารู้สึกอ่อนแอมาก เขาหลับตาขณะพูด หวังตงเอ๋อตกใจกับพฤติกรรมของเขาจริงๆและเธอก็ห่มผ้าห่มรอบตัวเธอขณะที่เธอลุกขึ้นนั่งอย่างไรก็ตามเธอตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่าคนไร้ยางอายคนหนึ่งหลับตาลงแต่ขนตาของเขายังคงสั่นเล็กน้อย เจ้ารู้สึกอ่อนแองั้นเหรอถ้างั้นเจ้าก็นั่งบนรถเข็นและรู้สึกอ่อนแรงได้ตามที่เจ้าต้องการข้าจะงีบหลับ หวังตงเอ๋อพึมพำอย่างเย็นชาและเธอก็รีบสวมเสื้อผ้าด้วยผ้าห่มคลุมตัวของเธอก่อนที่เธอจะนอนลงบนเตียงอย่างสบาย หัวอยู่ห้าวลืมตาขึ้นอย่างโกรธเคืองพูดขึ้นว่า ข้าก็ไม่อยากเป็นแบบนี้เหมือนกันและทั้งหมดนั้นก็เป็นเพราะคาถานั้นใช่ทั้งหมดเป็นเพราะเรื่องนั้นคาถาจะทำให้ข้าจัดการกับสิ่งต่างๆในลักษณะที่เป็นประโยชน์มากที่สุดสำหรับข้าเสมอดูเหมือนข้าจะหมั่นใช้เวทมนต์นี้ไม่ได้แล้วเจ้าไม่สามารถตำหนิข้าได้ตงเอ๋อเจ้าไม่สามารถลงโทษข้าแบบนั้นได้ หวังตงเอ๋อยังคงดูอารมณ์เสียเล็กน้อย เจ้ายังอยู่ภายใต้มนต์สะกดนั้นดังนั้นข้าจะไม่เชื่อคำเดียวที่เจ้าพูดนอกจากนี้การรับมือสิ่งต่างๆก็เป็นเรื่องหนึ่งและดวงตาของเจ้ามองสิ่งที่เจ้าไม่ควรมองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ